สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนสายๆ พี่น้องจ๋า ตอนนี้จะ 10 โมงแล้ว ตื่นเช้ามากับบรรยากาศแดดแต่เช้า คิดว่าฝนสิตกแฮงได้เมื่อคืนนี่ สุดท้ายก็มิดซีรี เพราะทั้งฟ้าฮ้องทั้งมืดฝน รอลุ้น ตื่นเช้ามาเพราะว่าแดดเสย ทั้งแดดทั้งลมพร้อม คุณยายผู้ไม่อยู่เสย เห็นบ่พี่น้อง ถอนหญ้า หมากหญ้า เข้าสวนแต่เช้าจักได้กินข้าวหรือยัง เมื่อวานช่วงค่ำๆ น่ะฝนตก คิดว่าสิตกรอบดึก สุดท้ายพอมิดซีรี สวัสดีคุณยาย
เฮ้ย สบายดีพี่น้อง โอ้ย
กินข้าวเช้าหรือยัง
บ่เลย
ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าจนสิ 10 โมงแล้ว
ไปเกี่ยวหญ้าเช้านี่ในคันนี่ คันตะกะ
ตื่นมาก็อยู่กับสวน ตื่นมาก็อยู่กับหญ้า
ออกมาก็อยู่กับหญ้าอยู่นี่
อันนี้คือต้นหมากหญ้าเด้พี่น้อง หมากหญ้านี่นะ
ย่างไปเบิดแล้วบุ
เวลาเฮาย่างผ่านนี่มันติดเสื้อผ้าแล้วมันเก็บออกบ่ยากเด้ หมากหญ้าเขาเอิ้นหญ้าหยัง
เออ หมากหญ้าปักคนนี่แหละ
<laughs>
หญ้าเขี้ยวหมู หญ้า
บ่แม่นหญ้าเขี้ยวหมู
หญ้าอันตีนอีเข็บนั่นเด้ เขาเอิ้น
ไทยจะเขาเอิ้นหญ้าอิหยัง มันสิเป็นหมากหญ้ายามนี่แหละ
มันแผ่มันไต่ไปโป่งคู่ยอด
พอมันออกดอกออกหมากแล้ว เวลาเฮาย่างผ่านมันติดเสื้อผ้า มันปัก อัตโนมัติเลย
ไปได้ในมันนี่มีการแห้งลายเลยนี่ ยอดมันกระโปงไปเรื่อย
อย่าคิดว่าจะมาเกิดอยู่หน้าบ้านฉัน คุณไม่เห็นหรือไง แม่ฉันเกี่ยวอยู่ทุกวัน นี่ ตัดถิ่มให้เรียบ อยู่หน้าบ้านหลังบ้านพุ้น ทั้งหน้าบ้านนะพุ้น แล้วก็ตัด ตัดแล้วกองไว้แล้วก็จูด เอาไฟเผา
คนนี้ดับเด้
มันก็ยังมาเกิดอยู่
เกิด
แถวอยู่หน้าบ้านหลังบ้านบ่ต้องสับออกดอกแม่หญ้านะ
ไปใส่เห็ด แกงเห็ด
ไปหาเห็ดมา
เออ ได้เห็ด ได้เห็ด นี่ถ้าเฮาได้เห็ดไปแกงเด้อ จะแต่ว่าท่านกินข้าว
ยาย 10 โมงยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าพี่น้องจ๋า ตื่นมาก็เข้าสวน
เคยกินข้าวมื้อละคาบ วานนี่ก็บ่ได้กินข้าวเลย
ข้าวเช้าลาวพุ้น 11 โมง
แล้วถ้ากินข้าวแลงเด้ มันกินสวยตื่นมาแล้วลางเทื่อก็กินโอวัลตินแล้วก็อิ่มแล้วก็แล้วไป
สาววันไปหาเห็ดปวกแต่เช้า หั้นก็มาวังหัน บ่แม่นไปอีกแล้วบ่ ว่าสิไปหาเห็ดกับแม่น้องเหมย
มันเขาไปหรือว่าจะ
จัก
วอนคือบ่เห็นเพิ่นเนาะ
แดดเพราะว่าลมเด้พี่น้อง
ว่าฝนสิตกเนาะเมื่อคืนนี่
มืดทึมฮ่ำ ฮึมฮ่ำ ฟ้าแตกฟ้าฮ้อง สุดท้ายมิดซีรี
ว่ามันสิคืนก็คืนซะ ที่ว่าตกแฮงโลด แต่วานนี่มันแฮง มันบ่หึงได้ วานนี่แฮงแฮงได้ เติดเติดน้ำเต็มอันนี้ ไหลรวดรวดรวด ก็แล้วพวกเช้า
ตกบ่เหิง
คันเหิงนี่ห้วย เอาคักเนาะ มันบ่เหิงไปที่
น้ำไฮ่นาก็เริ่มสิแห้งแล้วล่ะ
แห้งแล้วนะ ปลาป่า
แล้วตัดกองไว้ เดี๋ยวพอมันแห้งแล้วก็เอาไฟจูดที่นี่
เออ จูดแล้วหมากมันแตกบละบละบละ
ได้ยินแต่เสียงผู้ใหญ่สร้าง แล้วว่าสวรรค์ไปหาเห็ด อันนี้บ่เพิ่นหามาน่ะ ได้ส่ำนี้ หามายังบ่ทันได้ล้าง บ่ทันได้แกง ไปหาอีกแล้ว แต่ว่าไปกับแม่น้องเหมย อันนี้เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตับเต่า เห็ดปวกท่านผู้ชม เพิ่นไปกับสาวแสง อันนี้เป็นเห็ดตาบเด้ เห็ดตาบ รสชาติเดียวกันกับเห็ดปวก เห็ดตาบหรือเห็ดปวกตาบ มันออกอยู่ตามโพนปวก จอมปลวก ดอกใหญ่ๆ เมื่อวานนี่ไปในเมืองเขาเจ้าก็ขายอยู่ กิโลละ 180,000 กีบ เห็ดปวกดอกจุ่มๆ เนี่ย ก็เกือบ 300 พุ้นละ เขาเจ้าขาย ถ้าเป็นเงินบาทเนาะ 200 กว่า เกือบ 300 ไปขุดอยู่ไส มันมีหัวอยู่ซะ ไปขุดกอยบ่ ยายลุนสิไปขุดกอย เพิ่นมาแต่สวน อันนี้เห็ดสวรรค์หามาพี่น้อง สวนอ้อยยายลุน แล้วเรามาขุดกอย เดี๋ยวไปเบิ่งกอยพี่น้อง กอยก็บ่แม่นมันเกิดเองเด้ เอามาปลูกไว้ ปกติมันก็เกิดเองตามธรรมชาติ อยู่ตามห้วยตามฮ่อง อยู่ตามป่าพุ้น เอาหัวมันมาฝังไว้ เครือนี่บ่ได้ขุดจักปีละ
โอ้ย หังกะพังปีกายนี่ นายมันเกิดเข้าไปพู้นละ ขุดออกมากระเป๋าอ้อย เครือหนึ่งคือว่าพังนะฮะ
เขาตัดเครือมัน
มาตัดมันบ่เห็นมันหก
ลุงเลินเรามาเฮ็ดหัวแล้วเลยตัดเครือมัน
ยันหัวมันเน่า
ตัดเครือมันก็เลยบ่เห็นเครือ เครือกลอย เป็นตระกูลพวกเผือกมันน่ะล่ะพี่น้อง มันอยู่ตามป่า แต่ว่ามันบ่ได้เลิก มันเป็นหัว ถ้ามันหลายปีมันก็สิหัวใหญ่ หัวแบบเป็นหวีเป็นหวีอยู่น่ะ แต่ว่ามันสิคันเด้ ไผเนี่ยเคยกินนึ่งกอย เบิดเท่านี้หรือว่ายังอยู่ จงเหง้ามันไว้บ่ กอย ขั้นตอนเขาเจ้าเฮ็ดก็กว่าสิได้ก็ยากอยู่ ไปปอกเปลือก ไปฝาน ไปแช่น้ำเกลือ ไปแช่ใบส้มกบ ไปแช่น้ำ
โอ้ย ซับบ่ถูกเลย
หลายมื้อ ให้มันมีรสชาติจืด จั่งสิสามารถเอามานึ่งได้ อันนี้ปลูกปีที่แล้วเด้ คันแบบ 2-3 ปีนะ
มันเป็นโพนนะ
เป็นกอ เป็นกระต่าพุ้นน่ะ บาด สับหมุนเบิด
สับบ่ถูก มันบ่เห็นหุ่ง มันสิหักเอง มันก็บ่เห็นเนาะ
คือบ่ง่ายขึ้นเวิร์ดเวิงหมดละซะ
เสียมหักอันหนึ่งแล้ว บ่อยากงัดมัน เดี๋ยวเสียมหัก
ปาด แสดงว่ากอใหญ่อยู่
บ่ได้ขี้ดินโพงมันใหญ่ไว้
อันในสวนยังบ่ทันได้ขุดบ่สวนนะหั่นน่ะ
ยังทันได้ขุด หาขุดเลาะเนาะก็เนี่ยเทียมหา
ดู เงาเดียวนะประมาณหลายกิโลอยู่ แต่ว่าสับออกมาเทื่อละหน่อย เทื่อละซี่
ไปกลัวเทียมหักเลย มาฆ่าหักเทคนี่
กอยก็มีกอยข้าวเหนียว กอยข้าวเจ้า กอยข้าวเจ้าคือกอยเหลืองๆ อ่ะ นี่ปาดหัว ตรงตอมันก็คือฝังไว้ เงาเดียวเต็มกะต่า
จักสิอยู่ใช่หมอหนึ่งนะ นี่คือว่าพังว่างนี่
มันบ่เห็นเครือมันเลยจำบ่ได้ ลุงเลินแล้วถางออกเบิด
มันหกเนาะ
อยู่ในสวนเพิ่นก็มีหลายเครืออยู่
ปลูกจนเหาะ ย้ายไปไว้ กินเทื่อ
เครือนี่บ่ได้ขุดจักปีละ ขุดซุปีบ่
บ่ ปีแรกบ่ได้ขุด กินเทื่อละเครือแล้วมันเอา แต่เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดแล้วมันขาดออกจากใช้ระบาดนี่ นี่บ่
เครือมันจะเป็นหนามเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
มันก็เป็นหมากหล่นลงอีก
เดี๋ยวมาลุ้น
นี่จะหักมัน
ว่าจะหัวใหญ่ไหม เหง้าเดียวท่านผู้ชม ขุดรอบๆ แล้วก็ไง่ขึ้น นี่คือเหง้าเดียว ประมาณ 4-5 กิโลพุ้นนี่ อันนี้คือหัวกลอย
หญ้ามันเด้ ตัวหัวเก่ามันเลย เฮาบ่ได้กินกินแล้ว มันอันนี้
ดู
เหี่ยว
นี่ มันก็สิเป็น
มันเปลี่ยนหัวใหม่
เป็นหวี เป็นหวีแบบนี้แหละนี่
ตัวหัวเก่าบ่ได้กินมันนะ
มันใส่บ่ได้บ่ มันเน่า
บ่แล้ว หญ้ามันเถอะเนาะ มันเปลี่ยนหัวใหม่เด้ เป็นหัวใหม่แล้วมันเหี่ยวตัวนี้นะ
นั่น
อันนี้
ท่านผู้ชม มันถ่ายหัวใหม่แล้ว หัวเก่ามันก็สิเน่า เหี่ยว อันนั้นหัวเก่ามัน ขาวๆ นี่คือหัวใหม่
มันเปลี่ยน มันก็เปลี่ยนหัวขวน
เหง้าเดียว มันขึ้นเบิดเพิงเลย
งัดนั่นได้บัดจะเขียดได้
มันต้องหักออกทีละหวีอ่ะ สับออกทีละหวีทีละ โอ้ย มันก็หักนั่นแหละเนาะ
โอ้ย บาดหัวมันก็พังลงอีกเนาะ แถมมีดผู้
นี่
กอดข้าวเหนียวข้าวอ่อนพร
อันนี้ไม่ใช่หัวมันนะท่านผู้ชม มันคือหัวกลอย เพราะฉะนั้นมันจะเอาไปหมกไปนึ่งกินไม่ได้นะ จะบอกให้
หมก
มันต้องผ่านการขบวนการหลายอย่าง ไม่งั้นคุณจะเบื่อ จะเมา ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
ก่อยๆ ผู้บ่เคยเฮ็ดเขาบ่เฮ็ดเด้ เฮ็ดบ่เป็น เมียนปลูกแค่ตัวน้อย
มันสิเป็นอย่างแล้วมันสิคันพร้อม
หากเพิ่นก็โพดโพ มีดบ่ได้เอามา
เป็นหวี เป็นหวี
ตัวน้อยพังแล้วก็เป็นเบี้ยขึ้นอีก
มันได้ค้าง
ขาดลอกมันตัวน้อยมันต้องเอา ปลูกไว้
พังแล้วมันก็จะเกิดต้นใหม่ เหง้ามันก็ฝังแล้วมันก็เกิดใหม่
พอ
ฝังแล้ว นี่เหง้ามันอยู่นี่ เครือมันอยู่นี้ท่านผู้ชม เครือมันโดนตัด เครือมันสิหนามๆแบบนี้ ฝังลงหลุม กลบไว้คือเก่า มันก็จะเกิดงอกใหม่ขึ้นมา นี่เครือนี่ เครือหนึ่ง หัวใหญ่บ่
ใหญ่ได้ดอก เครือน้อย
อันนี้จะเป็นอีกเครือหนึ่ง ขุดรอบๆ แล้วก็ไง่ขึ้น นี่ นี่ อันนี้เครือน้อย นี่เครือมันก็อยู่ตรงนั้น
แม่นเป็นหัวเดียวบ่เนี่ยนะ
ก็หัวใหญ่หัวเดียว หัวใหญ่
บ่ได้มีหลายหัว
หัวเดียวสองหัวล่ะ
เป็นหนัง
เป็นสองหัว นี่ท่านผู้ชม นี่
สามหัว
หัวใหญ่
มีสามหัว
สามหัว
ดีจ้ะ นี่ยังอีกหัวหนึ่ง
นี่
หัวน้อยตัวนั้นบ่เอา
สามหัว สี่หัว เต็มกระต่าขุดสองเหง้า ยังหลายเครืออยู่ นี่ไง เขาขายก็แพงอยู่เด้ กิโลหนึ่งอ่ะ 30-40 บาท
ปั้นหนึ่ง 20 บาท
ท่านผู้ชม หัวกลอย มันจะมีรากแบบนี้ ก็สิมาปอกเปลือกแล้วมาผานอีกทีหนึ่ง กว่าสิได้กินน่ะเป็นอาทิตย์ ต้องมาหมักมาแช่ จนมันจืดพู้นล่ะ คันบ่จืดก็สิเมา พี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
จ้า
สิปอกเลยบ่นี่